Eternal incarnation.
โอ้ยอีสัตว์
An ally has been defeated.
โอ้ย โอ้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
Phenomenon. Only the eternal spirit.
You have defeated an enemy. Double kill. You have defeated an enemy.
Ray.
หมดหมด
Triple kill. One kill. One kill.
Dragon soars to the nine heavens.
โอเค ครับ ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม BlackstarOnline นะ
Auspicious signs will come forth.
ครับ อ่ะวันนี้เราก็หยิบเวเลสมาเลยครับยังไงครับ skin ใหม่ สวยไหมสวยไหมขอฮือหน่อยครับ <laughs> โอเค วันนี้เราเวเลสลุยในตำแหน่งของป่านะครับ
Life is just a fleeting phenomenon.
ดูดีว่าวันนี้จะมันหรือเปล่าอ่ะ
Only the eternal spirit threads that carry will remain.
ช่วงนี้หายไปนานต้องรีบลงหน่อยครับ เดี๋ยวคุณดูหายหมด <laughs> หยอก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 โอเคครับมา เดี๋ยวเราไปกลางต่อเลยครับอย่างนี้
ไม่เข้าใจหรอกบอกเขาว่า
ว้ายว้ายมาข้างบนสาม
เกิดอะไรขึ้นครับ
The fairyland remains unmoving, the iron rule of
ข้างสาม
อ่าน
reincarnation.
อะไร
คุยกับใครลบอยู่นะลบเร็วมาก
โอ้โหลบเยี่ยมอะ
อ่ะโอเค
แต่
เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อแล้ว จบบนนะครับ เมื่อกี้เนี้ย ป่าเขามาตรงนี้
Dark Dragon!
อึบเข้าให้
Gathering and dispersing, beginning and ending.
รอนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งบวกนะเพื่อน รอก่อนครับ รอก่อน
All are part of the cycle.
จบอะไรนะ
เออ เรียบร้อยแล้วครับ
Eternal incarnation.
เอาดิ เออ หนึ่งตัว
โอ้ยอีสัตว์
ปั่นอีกทีนึง สตัน ปั่น อ้าว ฟิกติด ตัวที่สองครับ โอเคครับ
โอ้ยแปลกจริงค่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มครับ เดี๋ยวเช็ค dark ก่อนครับ เผื่อมันอยู่ dark กัน
เอฟเฟกต์ skin มันสวยดีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อัน
อยู่กันจริงด้วย mage ครับ อ้าว mage
ใช่
เอฟเฟกต์ skin
mage ไม่มา
เป็นสอด
<laughs> โอ้ย เมื่อกี้นี้ผมนึกว่าเมฆเขามาด้วยนะครับน่ะโอ้ยเห็นเดินอยู่ใกล้ๆกัน
Old
ไม่ต้องตามมาค่ะเราเยี่ยว
ไม่ดูละ
lies.
อ่ะเอาใหม่ครับไม่เป็นไร
มาอีต้าอีต้าวิ่งวิ่ง
Glimpse of the divine.
ข้างล่างเขาก็นัวไฟกันมันเลย
มันไม่มีฟ้าเล่น มันไม่มีฟ้าเล่น
นะ
เล่นเลย
ฟาร์มตรงนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคเขายังไม่เอาแดงเรา โอเคเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปช่วยแล้ว
Life is just a fleeting phenomenon.
รอก่อนนะครับ
Only
ยำกระหม่อม ตัวหนึ่ง ตัวที่สอง double kill ครับ
โอ้โหปังมาก
ปังจริงเปล่า <laughs> ครับมาเดี๋ยวเรามาตีมังกรกันครับ อ้าว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถอยก่อนนะครับไม่ไหวครับ ขอหน่อยอีกนิดเดียวโอ้ยเสียดายครับ carry เขาได้ไปก่อน อ่ะ stun ให้ครับหนีครับไม่รอดแล้ว carry ครับ หนีครับไม่ไหว ไม่รอดครับ
โอ้
ขอโทษด้วย
อ่ะ ulti ได้แล้วยัดเลย เรียบร้อยหนึ่งตัว
เออไหวไหมอ่ะ
โอ้ผมว่าผมไม่น่ารอดแล้วเอ้ย
ไหวเยอะมาก
โดนลุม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 
โอ้ยนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวเองอ่ะเมื่อกี้เนี้ย โอ้ถ้ามันปั่นเร็วกว่านี้นิดนึงนะ ผมก็มีโอกาสที่จะยื้อได้อีกนะครับ
งัดได้ปอนระวัง
โอเคเดี๋ยวตีคลิปตรงนี้ก่อนอ๋อเดี๋ยวเขาคงไม่ไหวแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่ะเดี๋ยวผมกลับไปตีคลิปก่อน อยู่คนเดียวได้นะครับ offlane
The fairyland remains unmoving, the iron rule of reincarnation.
เดี๋ยว กลาง โอเคมาแล้วครับอดทนนิดนึง เฮ้ยเนี่ย skill ulti มัน delay นะคือผม ใช้แล้วนะแต่มัน ไม่ มันกดแล้วมันไม่ยอมไปครับ
หูเรื่องมันเต็มเลยปอน
เออ เอาลงยากอยู่บักฮานี่ก็ได้
อีกนิดเดียวครับจะได้กลางแล้ว
อืม
อดทนหน่อยนะเพื่อน
มันน่า
โอเคเอาโดดวืด <laughs> โอ้ยโดดวืดครับ โอ้ยปัน เอ้ยผมขอสักตัวหนึ่งก็ได้ก็ยังดี เอาดิ ขอบคุณครับฝังสวย เอารอดแล้วกลับแล้ว เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกันครับ บวกกันตามสบาย
Bones and thorns!
จะ
ขอกลับไปฟาร์มกันครับหาเลือดหาเงิน
Startled dragon! Jade bones and thorns!
ใครที่คิดจะซื้อเวเลส skin เนี้ย
ป้อม เดินตาย
No one
คิดดีๆนะครับ
die.
เสียหนักนะแต่ถ้าใครดวงดีก็โชคดีไปครับ
ปอนเน็ตกระตุกว่า
แต่ในด้านของเรื่องโชคเนี่ยผมพูดเลยสำหรับผมอ่ะไม่มีนะ คือ พอมีกิจกรรมสุ่มทีไรไม่เคยได้อุ๊ยเราวืดแล้ว นิดเดียว ทำไมมันหมุนช้าอย่างนี้เนี่ย เมื่อกี้นี้ผมก็เกี่ยวพลาดด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเอาบูก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปตี dark กัน ฟาร์ม2กองแล้วจะได้ เร็วๆขึ้น
ติดทั้งอีห้านี่
เอา
มันมาแล้วมาแล้ว
ใจเย็นนะครับกำลังไปช่วยแล้วครับ ไหวไหม ผมต้องเก็บป่าแล้ว
Defeated.
นิดเดียวครับ โอเคครับ carry ปั่นโอเค นิดนึงมาสวยครับ
เลือดปังปังปัง
ไม่ได้ kill สักตัว <laughs> โอ้ย ไม่ได้สักตัวเลยครับ อ่ะตีป้อมกันครับ ไหวไหม เราได้ฟอสเขตแล้ว
Only the eternal spirit threads that carry will remain.
เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันครับอย่างนี้ ถ้าไปตีมังกรตอนนี้ก็คงจะไม่ทันครับมันเหลือน้อยแล้วเวลา โอเคได้แดงแล้ว
ปังปังปัง
ตีเก็บแตก ไม่เอาดีกว่า เขาคงเคลียร์กันได้
รอก่อนรอก่อน
โอเค
เนาะ
ตี ไปไหนดี
รอเลี้ยวเลือดเหลือกันหน่อยหน่อยนึง
ออกเคียวเลยแล้วกันเป็นชิ้นต่อไป น่าจะโอเคครับ
Gathering and
ยื้อไฟหน่อย
beginning and ending.
ถึงจะเป็นแค่
Various choices and sacrifices.
วิกว่าๆเอ้ย1วิกว่าๆก็ตามทีเถอะ
Cycle.
อ้าวตีดากันอยู่ อ่ะหยานพุ่งไหม โดดเอ้ยโอ้ยเบลดันเขาดันมายกซะก่อนจริงๆเขาจะยกหยานนะแต่เขาดันมา โดนผม
And
ในจังหวะที่ผมกำลังกระโดดไปพอดี
noble family.
เดี๋ยวตีดาก็ได้ครับอย่างนั้นน่ะ
They are left.
มีโอกาสแล้ว มาครับมาช่วยกันตีครับ อ่ะอีกฝ่ายเข้ามากันหมดแล้ว เราถอยก็ไม่ได้ด้วย ยื้อไว้ก่อนนะเพื่อนนะนิดนึงนะครับ จะได้แล้วนิดเดียว โอเคได้ดาร์กแล้วเอ้ยอันตีวืดครับไม่เป็นไรอ่ะโดนแล้ว อ้าวกรอบผมอีก ไม่ไหวแล้วผมต้องถอยแล้ว ข้างล่างเขาดันเพลินเลยครับอย่างเงี้ย
ล่างล่างล่างโอ้
มีคนไปเคลียร์ล่างทีครับ
ไม่ได้ดู
ข้างล่าง
อ้าวเมดเราโดนแล้วไม่ใช่แค่เลี้ยวโดนแล้ว <laughs> โอเค โอ้ย ช่วยไม่ทันครับขอโทษทีครับ แล้วผมเนี่ยช่วงเนี้ย
แต่ของป้อมไม่เจอข้างล่าง
อ่ะฟาร์มต่อครับหาเงิน
Life is just a fleeting phenomenon.
โอเค
Only the eternal spirit threads that carry will remain.
ได้ไหม อ่ะสวยครับ
ที่นี่คือ
อะไรนะ03เวเลส
ก็ไม่ใช่เบเลสกีล่า
ผมก็นึกว่าผมนะโอ้ย
Life is born with meaning because it is finite.
เอาอันตีวืด
ยอดเจ็บนี่ก็สูงครับ
<laughs> อันนี้วืดเองนะ
เฮ้ยโดนแล้วทำมันโดน
An ally
เสียท่าจนได้
An enemy
พูดตังมากค่ะ
เดี๋ยวเก็บมังกรครับ
Your team has destroyed a tower.
อย่าเพิ่งบวกกันนะครับ
กูย่านถึงดักขึ้น
เดี๋ยวก็เอามังกรก่อนแคลรี่ครับมาช่วยเอามังกรเลยครับ
ปอนไปโพสหน้าปอน
นิดเดียวครับ
The Jade Dragon.
โอเคสวยครับ
แวนบอก
ทำไมหยามไปตรงนั้นคนเดียวครับน่ะ อ่ะเดี๋ยวเราออกเป็นทอยเลยแล้วกันครับ ตอนแรกกะว่าจะออกขวานแต่เปลี่ยนใจแล้ว
ถอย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 
ออกเป็นทอยดีกว่าครับน่าจะโอเคกว่า
ถอยเลยถอยเลยถอยยาวถอยยาวถอยยาว
เพราะว่าอีกฝ่ายเวทก็
เบิดเลยเบิดเลย
เยอะอยู่เหมือนกัน
And
ไอ้ที่ดังกึกกักอันเนี้ย
and
ผมขอบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เสียงเพราะไมค์ผมนะ นิดนึงครับ เราต้องรอเหยื่อมาก่อนมาแล้วป่าเข้ามาแล้ว เรียบร้อย เสร็จโจรครับอย่างนี้
The fools in this world exhaust their short lives,
จะตัด
striving to catch a glimpse of the divine.
ภูมินี้มีใครอยู่ไหมมีอยู่โดดเกี่ยวเรียบร้อยไหมเอ้ยโอ้ขอพุ่งหนีก่อนไม่ทันละ เอ้ยนิดนึงโอ้ยฝั่งซะก่อนน่ะโอ้เสียดายครับ เดี๋ยวผมต้องรอจังหวะก่อน โอเคเกี่ยวโดน damage เรายังไม่พอ ยังเบาอยู่ครับตอนนี้ เอ้ยใครมา
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวผมไปตี dark ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนช่วยถ่วงเวลาไว้หน่อยครับ
ก็ ดูเอา
เอาเร็ว
ตี dark ก่อนนะ อ่ะแสดงว่าดักฆ่าใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะ สวยครับให้ mage เป็นเหยื่อล่อ เอาเดี๋ยว
อืม
ถ้าล่อมาตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมช่วยครับ เอา โดน ulti อเลนไม่เป็นไรเอ้ยนิดนึง เอาดิเอาดิ ปั่นขออีกตัวหนึ่ง
หมด
quad kill ครับ
อืม
สวยงามครับ อ้าวหายหมดเลยนี่หว่า <laughs> อ๋อลืมไปป่าอีกฝ่ายเขาโดนดักฆ่าอยู่นี่นะ
จบจบจบ
โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับในรอบนี้ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับรอบนี้ <laughs> โอ้ย เฮฮาปาร์ตี้กันมันเลยครับ เราได้ที่1ครับ MVP อีกนิดเดียวก็จะไป1แล้ว
โอ้ย อีเวลาศูนย์ที
โอเคครับ หากใครชื่นชอบในคลิปนี้ผมฝากกดไลค์
ฮะ
กดแชร์
อีล่าศูนย์ที
และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
<laughs> ที่กูได้ที่สองกู
สำหรับวันนี้
สอง
ด้วยที่สามค่ะ
ผมก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับ แล้วพบใหม่กันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
กูอยากได้เม
กินดีกว่า
벅찬 호흡과 힘에 겨운 하루하루가 오히려 날 살아있단 말하고 있어. 그렇게 다 포기하라 다그쳤지만 내겐 아직 꿈이 있어. 조금 더 높이 날아오른다. 한 번 더 간절한 바람으로 숨차게 달린다. 걸음걸음마다 내일의 꿈을 꾼다. 내 손을 잡는다. 운명에 맞설 그날 처음처럼 이곳에서.